ที่เราเคยไปโอเค
จะบอกให้
ก็ไม่เยอะหรอกแล้วก็หมดแล้ว
ก็วัดตัวเองด้วย
ใกล้ๆคงจะกินร้อยเอ็ดนี่คงจะหมดแล้วแหละที่เหลือก็โกสูงป่าไม้แล้วก็กกอกเราก็หมดแล้ว
ใกล้แล้วใกล้บ้านแล้วใช่ไหม
โอเคไหม
แถลงข่าวด่วนนะครับ
อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้กำหนดการไปถวาย
พรุ่งนี้นะคะ มีลุงเราก็คุยกันใหม่แล้วเนาะว่า เราจะไปพรุ่งนี้ทอดกฐินที่วัดป่าศักดาราม ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อำเภอศรีรภูมิ
อำเภอเสรภูมินะคะ
เจ้าของพื้นที่นะครับเจ้าของพื้นที่
ก็มาที่แนะนำเลยไกลไหม
ครับไม่เคยไป
เอา
ครับ F เอฟ ซี ที่อยู่แถวนั้นก็อยากจะร่วมต่อยอดนะ
วัดป่าศักดาราม
วัดป่าศักดารามนะครับ
เราจะไป
ต่อยอดบุญกฐินครับ
พรุ่งนี้เนาะตรงกับวันที่
ถ้าใครต้องการทำบุญร่วมกันก็
วัดที่สี่ใช่ไหมครับ
วันวันที่สี่
ใช่ค่ะ ไปที่วัดได้เลย
พรุ่งนี้นะครับ ตรงกับวันที่เท่าไหร่เอ่ย
สิบ
สิบสามสิบสามครับ
พรุ่งนี้วันที่สิบสามนะตรงกับวันที่สิบสาม
ถือว่าเป็นการทำบุญไปในตัวนะพรุ่งนี้วัน
วัน
สวรรคตของรอเก้าครับ
เดี๋ยวเราได้ทำบุญร่วมกันด้วยทำบุญให้ท่านด้วย
ครับ
ครับผมครับ
เป็นวันที่ดีนะพวกมัน
วันดีมาก
พวกเนี้ย
เลยครับ
ในการทำบุญพิเศษด้วยเป็นวันพิเศษสำหรับบุญทอดกฐินพรุ่งนี้
ครับ
วัดป่าศักดารามค่ะ
ครับผมโอเคครับผม
ครับอ่ายืนยันยืนยันแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ในการทำบุญ
ประมาณหนึ่ง
สายบุญนะครับพรุ่งนี้เป็น
เก้ากิโล
ใช่ถ้าใครไปจะไปต่อยอดก็
ไปต่อยอดที่
เป็น
ตรงนู้นได้เลยที่วัด
ไปที่วัดเลยนะครับ
ใช่ไปที่วัดเลยไปที่วัด
วันนี้เราทำมาทำมากี่วัดแล้วครับ
สามแล้วพรุ่งนี้วันที่สี่
สามวัดแล้วพรุ่งนี้วันที่สี่
จำชื่อไม่ได้แล้วชื่อพูดยากมาก
หนูวัดที่สอง
พุทธนคราใช่ไหม
พุทธนาคราพิพิบาล
พุทธ
นะวัดที่สอง
สองวัดน้ำกำ
วัดที่สาม
ที่สามวัดดานพระอินทร์
ดานพระอินทร์
พรุ่งนี้วันวัดที่สี่
วัดป่าศักดาราม
พรุ่งนี้เป็นวัดที่สี่เนาะ
ใช่ค่ะ
วัดที่สี่ชื่อวัด
ป่า
ป่าศักดาราม
ครับพรุ่งนี้ที่ร้อยเอ็ดนะครับ
อำเภอศรี
ที่ร้อยเอ็ดนะครับพรุ่งนี้ไปร่วมกันทำบุญได้นะครับ
นะครับ
กฐินไม่มากไม่น้อยค่ะแต่เราทำด้วยใจค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่แล้ว
แต่
วันนี้ป้าแต๋นออกกี่โมงครับ
ครับ
พรุ่งนี้ก็ถ้าเดินหรือเปล่าไกลๆไหมไกลกว่าเดิม
ไกล
ไกลกว่าเดิม
ไกลกว่าเดิม
หกโมงล้อหมุน
ไอ้ไกลกว่าเดิมเพราะว่าเราไม่รู้ทาง
ก็มา
รู้รู้รู้ค่ะเรา
เส้นตรงเลย
เพราะว่าเราเคยไปแล้ว
อ๋อเคยไปแล้ว
ไปสองครั้ง
ไม่ไกลครับ
ลุงนะแต่ป้าก็จำไม่ได้
จากนี่ไปประมาณร้อยเก้ากิโลครับเจ็ดแปดโมง
จ้ะ
จาก
อาจจะออกเช้ากว่าเก่าอยู่
ป้าแตนด้วยนะครับอนุโมทนา
โอเค
โอเคครับผม
ขอบคุณป้าแต๋นมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับที่แจ้ชี้แจงนะครับกองที่ห้าจะไปไหนอ้าวต่อเลย
ก็น่าจะอยู่ที่สิบเจ็ดสิบแปดนั่นแหละคือมันสิบแปดสิบเก้าอ่ะ มันก็อีกหลายวันอยู่
อ๋อข้ามข้ามไปเลยข้ามไปเลยนะ
ใช่
พักก่อน
อยู่ที่บ้านป่าไม้ป่าไม้แล้วก็บ้านโขสูงนะ
ครับ
แล้วก็อีกก้อนหนึงก็อยู่ที่บ้านกกอก
แล้วช่วงที่
ข้ามไปเอง
ช่วงที่ช่วงช่วงระหว่างที่หายไปไปไหนครับ
ก็ทำงานค่ะ
ทำงาน
ต้องไปกรุงเทพครับ
กรุงเทพใช่ไหมนี่
งาน
ใช่ครับ
ก็จะมี
กรุงเทพ
บ้านเราด้วยแหละแล้วก็
อ่า
แถวต่างจังหวัดนี่แหละ
โอเค
มันจะมีวันที่ยี่สิบสี่นี้จะไปเอ่อกฐินที่ชัยภูมิ
ใช่ใช่
ให้ป้าจำได้นะ
ใช่ใช่ครับ เห็นเห็นอยู่ครับ
จำไม่ได้มันเป็น
สามสิบอยู่รังสิตหรือเปล่า
ใช่ค่ะสามสิบสามเอ็ดอยู่กรุงเทพ
ลอยกระทง
ชัวร์นะ
จ้าชัวร์ที่ชัวร์
ชัวร์ชัวร์
โอเคนะครับ
ยี่สิบสี่กับสามสิบสามเอ็ดที่ชัวร์ที่เหลือป้าจดไว้ใหม่ๆจำไม่ค่อยได้
ครับ ใช่ครับ เอฟ ซี เขาจะได้แบบ
ยี่สิบ
ติดตามถูก
ยี่สิบสองถือว่าจะที่ขอนแก่น
อืม
ก็แจกของเหมือนกัน
ครับ
ขอนแก่นอะไรอีกอ่ะ
ฝากบอกลุงป้าแต๋นด้วยนะครับคิดถึง
ครับ
เอาคร่าวๆนะ
จ้า
จากนี้ไปถึงวันที่
สระแก้
ยี่สิบสี่
ครับคุณสมชายนะครับ
ยี่สิบสี่ชัยภูมิ
อ่า
สามสิบสามเอ็ดที่กรุงเทพ
โอเค
กรุงเทพ
แต่วันที่ยี่
ยี่สิบสองที่ขอนแก่น
ยี่สิบเจ็ดคือทำบุญที่บ้านเรา
ใช่จ้ะยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดป้าอยู่บ้านเตรียมงาน
นะครับนะครับ เอฟ ซี นะครับนะโอเคตามป้าแต๋นบอกตามนี้นะครับภายในเดือนนี้นะครับ
จ้า
นะครับภารกิจของป้าแต๋นกับลุงพล
โอเค
ภายในเดือนนี้นะครับ จะมีประมาณนี้นะครับ
จ้าประมาณ
มีอะไรคืบหน้าจะรายงานให้ทราบทีหลังนะครับเนาะ
ก็อยู่ทุกวันใช่ไหม
อยู่ทุกวันครับอยู่ทุกวัน
นี่เราจะไปไหนครับ
นั่นเอาอีกแล้ว
วัดป่าสักการามท่านมาช้ามากพูดไปแล้ว
เอาอีกแล้วครับ
ลุงพลหยอกลุงพลหยอก
ทุกคนยอม
รู้แล้ว
ให้ยืนก่อนนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
หยอกหยอกหยอก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ๋อไม่เชื่อหัวหน้าเชื่อใครเนาะ
บอกแล้วค่ะโอเคค่ะ
โอเคครับ
ครับ
วัดป่าดารามอยู่ไหน
รู้แล้วจ้า
เสรภูมิ
รถลุงขับไปแล้วก็นั่งก็ถึงเลยแหละนั่งข้างๆไม่ได้ขับ
ลุงครับ
คนขับ
เอ็มไปด้วยนะครับลุงพรุ่งนี้
คนขับ
อ่ะเอ็มไปด้วยเอ็มไปด้วยเอ็มต้องติด
นั่งซ้อน
ครับ
ข้าง
ได้ได้เบอร์มันอยู่ป่ะ
เออหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
โทรไปยัง
โทรไปแล้วเดี๋ยวไปหาไปหาหลวงปู่อีกทีนึง
เออไปแล้วหลวงปู่ไม่อยู่แล้วจะไปถวายอะไร
นั่น
เดี๋ยวเช็คตอนเย็นตอนเย็นตอนเย็น
นั่น
โทรก่อนโทรเร่งๆเลย
เอาโทรแล้ว
ดูแล้วนะ
คนเท่จัง
อ่ะโทษตอนนี้นะ
โทรมาเดี๋ยวโทรมาแกเบอร์เราไปแล้ว
ป้าเขาปอกข้าวหอมกินหน้าพี่น้อง
อ่าจบแล้วจบแล้วครับ โอเคนะครับผม
ครับผมครับ
จบแล้วครับจบแล้วครับ
ครับ
เอาไม่โทรแล้วนะครับ ไม่โทรแล้วนะ